นั่งกินเนื้อจิบไวน์ชิลๆใจกลางเมือง พร้อมอาหารคุณภาพดีในราคาหลักร้อย Wine Pairing พญาไทบอกเลยว่าตอนแรกที่เลือกเข้ามาเนี่ยเพราะว่าบรรยากาศร้านน่านั่งมากๆพอเข้ามาในร้านอิ่มตกใจราคามากพอทั้งอาหารและราคาหลักร้อยอ้าวเวอร์มาก
บอก มาก ไว
เมนูที่อิ่มสั่งวันนี้ก็จะมีเนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่ว grill มาแบบความสุกกำลังพอดีเลย medium rare ที่ถูกต้องมากๆเมนูเนื้อเนี่ยทานกับไวน์ก็คือดีสุดๆเริ่มต้น
มี มาก เริ่ม
หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นมาที่อิตาเลียนสลัดก็อร่อยมากเลยนะรสชาติเปรี้ยวนิดๆสดฉ่ำกินแก้มเพลินๆเลยคอร์สมากันที่สตูแก้มวัวและมันบดเลยนะ
ตัน ผัก แม่น
มันบดเนื้อเนียนละเอียดมากคู่กับแก้มวัวที่นุ่มละลายในปากเข้าปากไปแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยอร่อยมาก
มาก ปาก
นอกจากนี้เขาก็ยังมีสปาเกตตี้ข้าวผัดมันเนื้อด้วยนะก็มีอาหารไทยด้วยครบจบทั้งไทยอิตาเลียนเลย
และ
ในส่วนของไวน์อิ่มก็เลือกเป็น
ให้
Hola Velvet Red by Gas หอมมากดีมากที่นี่เขาก็มีไวน์ให้เลือกหลายแบบด้วยนะ
นะ และ
เริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกันที่อยากนั่งจิบไวน์ทานอาหารหรูหราบรรยากาศดีเดทกับแฟน
ใคร
หรือว่า dinner มื้อเย็นแบบพรีเมียมในราคาหลักร้อยต้องมาที่ Wine Pairing พญาไทเลยนะมีที่จอดหลังร้านด้วยจะนั่ง
เขาก็ หรือว่า
บี ที เอส มาลงสถานีพญาไทก็ได้เลยหาร้านคุณภาพดีในงบน่ารักต้องมาลองร้านนี้เลย
ใครที่